เด้อฟังล่ำจะเข้า
ขอบคุณแม่แม่บ้านน้องเต้าค่ะ ประกาศคุ้มภัยฟองนาทีทองหันษาเจียวเรื่องคำมา กอ ผู้ฟังเอ้ยที่เจ้าเลี้ยงบาลีโลปรากฏพอสว่างหัวฉันอยู่บ้านบอนแสดง ปากกาโตพอแกง แจงคำซื้อคือน้ำฉัน ปัจจุบันในทนถูกอังว่าอาคากู มรสุมกับความคอย บ้านมังว่าคนคอยสักทีได้ตะกวน ผู้ฟังเอ้ยไผกะเว้ายับยำกำยังน้อแต่ก่อนจางยังฝังแน่นแน่นอยู่ใจ หลายปีเลยล่วงได้แต่ผัวห่างในป่า เลี้ยงลูกมาเป็นบ่าวแม่ แม่หากแพงทั้งสองทาง บุญธรรมเป็นคนอายส่วนน้ำใจ น้องลาพี่ ในครอบครัวละว่า ทั้งสองทาง แม่ห่วงนะ คำแม่ แม่แสงเป็นแม่ไม้ผัวตายป่าเลี้ยงลูกอ่อน อดีตหลังหากสิย้อนปันสอนเผาป่าสูง ถูกอยู่ในโลกกว้างมาห้อมบอนแต่ทางโต โสพิษเป็นความลับยันแต่บุตาหู สองบุตาบาเท้ามีเรื่องเล่าที่แม่ห่วง ย่านลูกลวงเลือนเดือคำใครเบาบอเราฟังนี่แล้วแม่
ป้าแสงเอ้ยฉันซ่อมเบิงสีหน้าป่าแสงทั้งบ่เบยสวง มีเรื่องอย่างนอกเป็นห่วงอยู่ในใจบ่นอเจ้าล้องเบาเบิงกันนะ มีอย่างกับปรึกษาฉันโรด
เอมอน
จ้า
เรื่องทุกข์ใจอยู่นี่ก็คือลูกไส้นั่นละ
เอาหนักอกหนักใจอย่างน้ำเขาก็คือไงเป็นบ่าวหมดสุผู้สุคนแล้ว
เอาลืมเลยบอกกันลูกสาวสายไหมลูกสาวกำนันเพิ่นนั่นเด้
โอ้เดี๋ยวนี้เฮาระแวงใจย่านลูกชายเฮาไปมักลูกสาวกำนันว่าทอ
แมน
ฉันคิดยากน้ำอยู่ป่าแสงเพราะว่าเฮียนเฮากับเฮียนกำนันนี่บ่ถือกันแต่ใดเท่าใดแต่แค่สมัยพ่อสมัยแม่ขั้นเจ้าบอกลูกบอกหลานบ่ได้เดี๋ยวฉันที่เป็นคนบอกลูกบอกหลานเองสวยเพ่งง่ายพอแห้งละตื่นสั่มไปผู้หนาลาเอ้ยบุญธรรมน้ำใจ
นำพาพี่น้องตำบลสูงเกียรติมาพบกับบุญธรรมกับน้ำชัยสองลูกไส้ของแม่แสงคำพี่น้อง บุญธรรมมอบหน้าที่กับพระเอกเสียงอ่อนทอมนารากรรับบทบาททำการแสดง น้ำชัยมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหมอลำเสียงแกนพระเอกแพทย์ธีรพัฒน์รับบทบาททำการแสดง
ลานางเอ๋ย สาวผู้ฟังนอลำอาย ในหัวใจวางแน่บ่ คำเอ๋ย ลูกบ่ลอ พอ สำอายขอจองไว้ได้บ่ นาง ลาน้องสาวหลักขันแม่นใจเจ้าวางอยากไปนั่งนอเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟังนอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำ อาย
เอามาเด้อล่ะเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ มีไผ่นอคนที่มาเป็นผู้มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังช่วยส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ที่อยาก ที่จ้องมองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงหอดก่อนลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำเกิดอยากขอเบอร์โทรโอ้ข้าโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพื่อนออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตือกระเตินอยากเว้านำเพื่อนเดผู้สาวคน งามเอาฟ้อน ตาบ้านจำผู้สาวฟังลำมีสู่แล้วบ่มีแฟนแล้วบ่อย่าขอเอาไว้ทางหากต้องห้างหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรนั่งเคียงแทนเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาอยู่ทงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลย ผู้บ่าวหมอลำยอมใจช้ำผู้สาวฟังลำตัวอายบ่ว่าหัวใจช้ำผู้สาวฟังลำตัวอายบ่ว่ามีงานกันนะอย่าลืมเดือดซื้อวงกาลาทรงคงได้สู้เพิ่นแก็บเพิ่นแฟนเขาสู้ทีอยากโอดเวที ไปนำเจ้า ขอบคุณครับ
ขออนุญาตพี่น้องจะเข้าเด้อฝนย่อยให้นักดนตรีเอาแนวคุ้มของจะเข้า พี่ๆเครื่องเสียงพี่ๆคอนวอยนะคะ คุ้มของซอยกันเด้อเบอร์ไอ